ครับครับ
ครับครับครับขอบคุณครับผม
ครับ บอกได้คอมเมนต์ได้เลยครับ ทีมงานเฮาแก้ไขปรับปรุงได้ตลอด งานมันมีซุมื้อครับมันก็สิธรรมดาละมื้อใด ก็สิมีบางมื้ออาจสิผิดพลาดแหน่ นะครับขาดตกบกพร่องบางส่วนแล้วมันเป็นการแสดงสดพี่น้องหากฮักกันเนี่ยบอกกันได้เลยครับ ผมก็สิแก้ไข ให้ทันที การผิดพลาดเนี่ยมันสามารถเกิดขึ้นได้แต่ว่า เฮาสิพยายามบ่ให้ซ้ำแผลเก่า <coughs> คิวกรุงเทพพุ่นเลยครับปลายเดือนมีนาคมครับ ต้นเดือนเมษายนพุ่นล่ะครับ ช่วงนี้ก็เป็น เทศกาลบุญเดือนสามเดือนสี่บ้านเฮา พี่ไก่สวัสดีครับ แม่มนนฤมลเหมาไว้แล้ว อี พี ที่สิบเอ็ดใครยังไม่เข้าเช็คดูนะครับ อี พี ที่สิบเอ็ดพรุ่งนี้แล้วนะครับมีคุณแอนอรดีมาด้วย นะครับ ก็ใครที่เคยซื้อเคยอุดหนุนเคยสนับสนุนกันเราก็ เหมือนเดิมนะครับเข้าไปคือเก่า เดี๋ยวสิไปเขี่ยวเข่ามือสุดท้ายคือเก่าล่ะอดบ่ได้คือเก่า นี่ผู้ใดอดได้ยุติ อดซื้อคุมปิดนี่เคยซื้อน้ำกันเคยสนับสนุนกันอยู่นี่อดบ่ได้ดอก ดูหรือไม่ดูก็ซื้อทุก อี พี ติดตามตลอดตามมาเกือบสี่ปีแล้วค่ะรัก เอ บี ขอบพระคุณคุณแม่นะครับ แม่อุไรกลิ่นสีสุขขอบคุณพี่ประนอมพี่แพรวป้าเจ้ทิพยาภา ก็ขอบคุณที่ทุกคนยินดีกับ ผู้ให้การสนับสนุนของเรานะครับ ที่จริงมีหลายตัวเข้ามาเยอะแต่ทำไมเรา ผมเป็นคนที่โชคดีอย่างหนึ่ง เรียกปาฏิหาริย์ก็ได้เช่นเดียวกัน การตั้งวงหมอลำขึ้นมาไม่ใช่ว่าเราจะได้สปอนเซอร์เราจะเข้าตาผลิตภัณฑ์แบรนด์ใหญ่ๆทันทีเลยมันเป็นไม่ใช่เรื่องง่าย เราไม่ได้มี engage ไม่ได้มีคือคือบริษัทที่เขาจะมาสนับสนุนเขาก็ต้องดูด้วยว่าเขาจะเอาป้ายมาแขวนมาติดที่วงเราอ่ะมันจะทำให้แบรนด์ยกระดับแบรนด์เขาหรือมีประโยชน์ร่วมกันได้หรือเปล่าหรือมาติดแล้วทำให้เขาแบบ เหตุให้เขาโล่ลงทำให้เขาดูแบบ ดูเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ทำให้เสียแบรนด์เขาเขาก็ไม่เลือกนะครับ แต่เราก็พยายามสร้างตัวเองสร้างให้วงมันแข็งแรงในทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็นด้านโซเชียลด้านอะไรต่างๆนะครับด้านผลงานการแสดงอย่างต่างๆให้มันดีให้มันมาตรฐานแล้วก็ เขาก็จะเข้ามาสนับสนุนเขามาสนับสนุนเราเพิ่นก็เกิดความ ได้ ได้ต่างคนต่างได้พลังได้แวลูอะครับ มามาสนับสนุนเราเพิ่นก็ มีระดับเออ มีเกรด บ่แม่นว่าขันเฮาเป็นขันเฮาเฮ็ดเป็นแล้วแล้วสินค้าที่ผมจะเลือกนะขอโทษ ทุกคนมีหลายแบรนด์มากที่มาสนับสนุนแต่ผมเลือกนะครับอย่างเช่นพวกประเภทแอลกอฮอล์หรือประเภทที่เป็นโอกฟูรูฟิตอย่างเงี้ยพวกพวกของ ทั่วๆไปอย่างเงี้ยผมก็จะ เอาไว้ก่อน <coughs> เราก็จะเลือกรับเฉพาะแบรนด์ที่เป็นแบรนด์มหาชนแบรนด์ที่คนรู้จักเป็นแบรนด์ใหญ่ นะครับ มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่กว่าเพิ่นสิมาเลือกเขาได้ครับเขาต้องพิสูจน์อย่างหลายๆอย่าง น้องๆถามแบบผมก็ช่วยน้องทุกคน น้องๆที่ทำวงเนี่ยหรือวงอื่นๆที่ถามว่าเอ๊ะเฮ็ดจังไดยังสิได้สปอนเซอร์โอ้ยผมเรื่องนี้ผม มันเป็นเรื่องที่ มันเป็นเรื่องที่มันบ่ได้มาง่ายๆเนาะเพราะว่าเขาเอาเงินมาซื้อโฆษณาให้เราอ่ะอันดับแรกเราต้องเราต้องดูก่อนเราต้องรู้ก่อนว่าเราอ่ะสามารถสร้างประโยชน์อะไรให้กับสินค้าให้กับผลิตภัณฑ์นั้นๆได้ เรามีศักยภาพเพียงพอไหมที่จะโฆษณาให้ให้เขาได้เป็นตัวแทนของสินค้านั้นได้ อืม เราต้องตอบข้อนี้ให้ได้ก่อน ตอบตัวเองก่อน นั่นแหละครับก็ได้ แต่ละปีมีมามีมีมั่งแต่แรกๆผมโชคดีมีสปอนเซอร์มาตั้งแต่แรกๆเลยครับปีแรกนี่คือปุ๋ยท็อปวันแล้วก็ อ่ายำยำก๋วยเตี๋ยวเรือ น้ำตก ยำยำอะครับ ก๋วยเตี๋ยวเรือรสนิยม แล้วก็ได้แลคตาซอยหนึ่งปีแลคตาซอยได้หรือเปล่า แลคตาซอยวิไวตามิลขอโทษน่าจะเป็นไวตามิลรถมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าก็เคยได้มาก่อนนะครับเป่า กาแฟมอคโคน่า ปีแรกๆ เหมาตลอดเลยขอบคุณครับช่วยกดแชร์กดไลค์หน่อยนะครับผมทำไงให้มีแก้มแบบนี้ครับเป็นน้ำแนวครับ เป็นน้ำแนวหมู่ผมมีอาจจะเป็นน้ำ ซุ่มมีสวยแล้วมีแก้ม เพิ่นถามมาเหตุจังไหนจึงมีแก้มยินดีด้วยค่ะน้องบอยใช่ครับปีนี้ก็แปดตัวเลยครับผู้ให้การสนับสนุนเรา ผู้ให้การสนับสนุนแล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ อ่าเป็นมหาชนนะครับก็คืออยู่ตามท้องตลาดแล้วก็เป็นที่นิยมของประชาชนที่นิยมของเมืองไทยนะครับแล้วก็มีแบรนด์ อ่า ในส่วนของแบงค์นะครับ ของธนาคาร ที่ เข้ามาแล้วทุกอย่าง firm แล้วแต่รอรอเพราะว่าบางสปอนเซอร์บางตัวเนี่ยเขาจะเลือกคิวเขาจะเลือกช่วงครับเขาจะอาจจะซื้อหนึ่งร้อยคิวห้าสิบคิวหรือซื้อเดือนหนึ่งหรือเหมารายปีอะไรประมาณนี้ มันมีหลายแพ็กเกจที่เราทำไว้ ดีใจด้วยสปอนเซอร์มาก ปกติแต่ละปีก็จะมีประมาณสองสามสามสี่อะไรประมาณนี้แต่ปีนี้ <laughs> ถ้าเยอะเกินไปก็ อย่างรบกวนเจ้าภาพเพราะว่าบางที ถ้าแต่ว่าสปอนเซอร์บางอย่างมันก็อยู่ที่เราว่าเราจะมีแพ็กเกจอะไรถ้า อย่างเพลงเนี่ยเราจะเพลงให้แต่ตัวที่ห้าที่หกอ่ะเราอาจจะไม่ได้มีเพลงเต้นโชว์ให้นะเพราะว่ามันจะไปบีบเวลาของช่วงคอนเสิร์ตแล้วมันจะเป็นการรบกวนทำให้คนเบื่อแต่ว่าเราก็อาจจะรับ ในราคาหนึ่งนะครับติดป้าย tie-in ช่วงตลกพูดถึงขอบคุณแล้วก็มีเต็นท์ ขายของให้อะไรประมาณนี้ อาจจะรับอีกราคาหนึ่ง rate หนึ่ง ในส่วนของสปอนเซอร์ก็จะเป็น ที่เป็น ภาคสนามเนี่ยน้องออยออยนัทเนี่ยครับร้านไผ่เนี่ยก็จะเป็นคนดูแลสปอนเซอร์ในส่วนเคลียร์พื้นที่ จัดบูธให้สปอนเซอร์ทุกๆวันทุกๆงานนะครับ มอนิเตอร์นะครับก็จะเป็นพี่วิทย์เป็นคนส่งสปอนเซอร์นะครับส่งมอนิเตอร์ว่าวันนี้เราทำงานนะป้ายทุก ป้ายไฟติดทุกหลอดทุกดวงป้ายแบนเนอร์เขียนชัดเจนพิธีกรพูดขอบคุณบอยสิริชัยพูดขอบคุณสปอนเซอร์ กี่ครั้งกี่รอบมี tie-in กี่รอบมีเพลงถ่ายวิดีโอคือเราต้องส่งงานมันมันบ่แม่นได้มาง่ายๆเลยครับ <coughs> เราก็ต้องชัวร์ การทำงานเราก็ต้องชัวร์เช่นเดียวกัน เพิ่นกำลังเปิดงานแล้วครับ วัดนี้ผมก็เคยมาอยู่สองสามรอบนะครับ ใจเกินร้อยมาน่าจะครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งที่สี่ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ